เศรษฐกิจไทยกำลังอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็จะเดินทางไปทางไหนต่อไปนะคะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรดนุวัฒน์สาคริกค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณกมลชนก สวัสดีท่านผู้ฟังรายการทุกท่านครับ
อาจารย์ถ้าประเมินหลังจากที่มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีอาจารย์ประเมินยังไงคะต่อเศรษฐกิจไทยว่าเราจะได้รับผลกระทบในภาพรวมยังไงความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจในบริบทของไทยก็เรียกว่ามันไม่สามารถที่จะแยกขาดออกจากกันได้เลยนะคะ
อืม ครับ ใช่ครับ คงปฏิเสธไม่ได้นะครับ เรื่องของการเมืองเรื่องเศรษฐกิจทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในประเทศก็ดีหรือว่าระหว่างประเทศระดับโลกก็ดีเนี่ยมันก็มีความเชื่อมโยงความเกี่ยวข้องกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในหลายประเด็นหลายปัจจัยนะครับ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์การเมืองไทยก็ถือว่าอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่ที่น่าสนใจที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ก่อนหน้านี้จริงๆมันก็ มีความไม่ชัดเจนนะครับในเรื่องของ ตัวนายกนะครับรัฐมนตรีซึ่งเราก็มีรักษาการมาอยู่ในช่วงหนึ่งนะหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินนะครับอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่วันนี้มันมีความชัดเจนขึ้นละก็คือว่าเราต้องหานายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับลำดับที่สามสิบสองขึ้นมาแน่นอนแต่ว่าระหว่างนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าภาคเอกชนก็ดีนะครับนักลงทุนก็ดีหรือว่าประชาชนก็ดีเนี่ยหรือผู้ประกอบการก็ดีเนี่ยก็คงยังต้องการเรื่องของความมั่นใจในทิศทางของการขับเคลื่อนภาครัฐก็ดีขับเคลื่อนเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้ยังเป็นโจทย์ที่สำคัญนะครับดังนั้นเลยเนี่ย อันแรกเลยก็คือคำถามก็คือเราจะได้นายกคนใหม่เมื่อไหร่ ตรงนี้สำคัญยังไงครับคือวันนี้เนี่ยรัฐบาลก็ยังเป็นรักษาการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ถ้ายิ่งปล่อยนะครับเวลาให้เนิ่นนานนะถ้ายิ่งช้ายังไม่มีรัฐบาลชุดใหม่การฟอร์มนะครับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรถ้ายิ่งช้าไปเนี่ยแน่นอนว่าความมั่นใจของนักลงทุนก็ดีนะครับความมั่นใจในมุมมองของต่างชาติก็ดีสื่อต่างชาติที่จับตาเราอยู่ก็ดีนะครับ ก็อาจจะส่งผล ต่อการชะลอเรื่องการลงทุนการชะลอในการจับจ่ายใช้สอยเพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่จะเข้ามาหมุนหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะยิ่งดีเลย์ไปซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเป็น ผลทางลบพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้ได้รัฐบาลชุดใหม่ยิ่งช้าเท่าไหร่ผลที่เกิดทางลบต่อเศรษฐกิจเนี่ยก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นนะครับวันนี้ความชัดเจนก็ยังไม่ค่อยมากเพราะเราก็ยังไม่ไม่เห็นภาพที่ชัดนะอาจจะพอรู้ว่าแคนดิเดตมีใครยังไงบ้างแต่ว่าก็ยังมีการสู้กันทางการเมืองนะครับมีการสู้กันต่อสู้กันทางการเมืองโดยที่เสมือนหนึ่งว่าวันนี้ประเทศไทยเรามีเศรษฐกิจเป็นตัวประกัน นะครับการสู้กันทางการเมืองครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลต่อเศรษฐกิจแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งล่าช้าออกไปยิ่งตั้งได้ช้าเท่าไหร่อันนี้ก็ยิ่งส่งผลลบมากขึ้นเท่านั้นประการที่สองก็คือว่า ในการฟอร์มรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นมันมีการตั้งเงื่อนไขเยอะมากๆนะครับซึ่งไม่มีเงื่อนไขทางเศรษฐกิจให้เห็นสักเท่าไหร่เลย
อืมค่ะ
เงื่อนไขที่เราเห็นทุกวันนี้เป็นเงื่อนไขทางการเมืองแทบจะทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยุบสภาการอะไรต่างๆนานา แล้วการที่มีเงื่อนไขออกมาเยอะในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้รัฐบาลที่จะฟอร์มขึ้นมาในชุดใหม่เนี่ยดูแนวโน้มแล้วน่าจะมีความอ่อนนะครับพอสมควรพรรคที่จะได้เป็นแกนนำนะครับเป็นนายกเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่พรรคที่มีเสียงมากมายมหาศาลนะครับหรืออาจจะเป็นพรรคที่ต้องยอมทำตามเงื่อนไขทางการเมืองมากมาย
อืม
นอกจากนั้นแล้วเรายังเห็นสิ่งที่เข้ามาก็คือว่ามันมีเงื่อนเวลาอีกนะครับเป็นเรื่องของการยุบสภา ดังนั้นคำถามก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าหนึ่งรัฐบาลฟอร์มได้ไม่เร็วมากสองตั้งขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะวีคนะครับค่อนข้างที่จะอ่อนแอภาคเอกชนก็ดีนักธุรกิจเองก็ดีสิ่งที่ต้องการคืออะไรเราต้องการ political stability เราต้องการความมีเสถียรภาพนะครับของการเมืองการต่อเนื่องของนโยบายอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลอยู่น้อยเนี่ยนะครับอยู่สั้นโดยอายุของมันแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดคำคำหนึ่งคือคำว่าเกียร์ว่าง คนทำงานเนี่ยอาจจะรู้แล้วเออแหมคนนี้รัฐมนตรีคนนี้มาเดี๋ยวมาอยู่กระทรวงนี้อีก
อืม
สามสี่ เดือน สี่ห้า เดือนเดี๋ยวก็ไปแล้วเพราะฉะนั้นก็จะเกิดลักษณะของการทำงานแบบ save ตัวเองไว้ดีกว่านะครับเกิดอาการเกียร์ว่างอาจจะไม่ทำเต็มที่อาจจะไม่ได้ เติมคันเร่งในการเดินหน้าภารกิจต่างๆเต็มที่ซึ่งอันนี้ถ้ามันเป็นภารกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เคยวางไว้ จากอดีตนะครับถ้ามันมีการเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนผู้นำเปลี่ยนรัฐมนตรีอ่ะอันนี้ก็อาจจะต้องมาทบทวนกันใหม่เลยแล้วเวลาที่มาอยู่เนี่ยถ้าระยะสั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเสียทั้งความต่อเนื่องนะครับความต่อเนื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนานานโยบายใหม่ก็อาจจะออกได้ยากนะครับเพราะว่าด้วยเวลาที่สั้นเนี่ยโอ้กระบวนการเนี่ยกว่าจะมีการนะครับก่อร่างขึ้นมาของนโยบายใหม่ๆเนี่ยปรากฏออกมาเนี่ยอาจจะถึงเงื่อนเวลาที่ที่จะต้องเผชิญกับ
อืม อืม
เงื่อนไขทางการเมืองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะมีความยากนะครับถือว่าเป็นภารกิจที่ยากมากในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจมันคงมีหลายมิติใช่ไหมครับมิติการเมืองมิติความมั่นคงมิติสังคมมิติอะไรแต่วันนี้ที่อยากจะชวนคุยคือมิติทางเศรษฐกิจเนี่ยจะถือว่าเป็นงานที่ยากมากๆนะครับของรัฐบาลชุดใหม่ในการที่จะเดินหน้าจะขับเคลื่อนไปครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ายิ่งช้ามันยิ่งกระทบถ้ายิ่งเกิดสุญญากาศทางนโยบายเศรษฐกิจมันก็ยิ่งจะมีผล โดยตรงใช่ไหมคะถึงแม้ว่าเราจะมีรักษาการรัฐบาลรักษาการก็ตามแต่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการเอ่อมีบทบาทในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมันมีข้อจำกัดอยู่อยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับถูกต้องถูกต้องครับถึงแม้ว่าคือก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างนะครับตรงที่คือถ้าอุบัติเหตุทางการเมืองรอบนี้ถ้ามันเกิดเร็วกว่านี้นะครับเอ่อสักสองเดือนนะครับสามเดือนเนี่ยเราอาจจะเจอเอ่อเรียกว่า
อืม
สถานการณ์ที่มันท้าทายกว่านี้ด้วยเหมือนในอดีตที่เราเคยเจอมาแล้วนะครับช่วงที่มันไม่สามารถผ่านงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรืองบประมาณแผ่นดินได้เนี่ยโอ้โหอันนั้นอันนั้นจะหนักนะครับเพราะมันจะต้องดีเลย์การใส่เม็ดเงินมันจะต้องใช้งบประมาณปีก่อนไปพลางก่อนอย่างเงี้ยนะครับโครงการต่างๆนานาก็ไม่สามารถเดินหน้าได้อันนี้ก็ถือว่าอุบัติเหตุนะครับหรือ สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินในครั้งเนี้ยนะก็ยังมาในช่วงจังหวะเวลาที่เรื่องงบประมาณเนี่ยมันก็มีการเดินหน้ามีการผ่านไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงงบประมาณผ่านเนี่ยแต่ถ้ารัฐมนตรียังรักษาการอยู่หรือว่าชุดใหม่มาแล้วอยู่สั้นๆเนี่ยโอ้โหโครงการต่างๆเนี่ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าการขับเคลื่อนหรือการผลักดันให้มันเกิดเป็นรูปธรรมจริงๆในระยะสั้นด้วยระบบราชการด้วยนะครับอย่าลืมระบบราชการเราก็ไม่ได้มีความกระฉับกระเฉงเท่าเอกชนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ก็น่าห่วงเหมือนกันว่าคือแล้วแล้วก็ประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจอย่างที่เราเห็นนะครับตัวเลขเศรษฐกิจตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยถ้าติดตามข่าวสารก็จะพบว่าทั้งเรื่องการบริโภคเอ่ยการท่องเที่ยวเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยนะครับรายได้ของประเทศเอ่ยเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังเป็นตัวเลขที่ที่น่ากังวลนะแล้วก็มีปัจจัยลบเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ยังไม่รวมถึงเรื่องที่ต้องจับตาเรื่องเงินเฟ้อด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือการ ปรับตัวนะกับนโยบายเศรษฐกิจระดับโลกนะครับที่มีมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นมาตรการภาษีของทรัมป์นะครับการปรับตัวของผู้ประกอบการนะรวมถึงอันนี้ก็ยังรวมถึงสถานการณ์เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะมาโยงโดยทางอ้อมเช่นเรื่องความมั่นคงเรื่องการปะทะตามแนวชายแดนนะกับกัมพูชาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดินทางจากต้นปีมาเนี่ย เข้าสู่เดือนที่เก้าเดือนกันยายนเข้ามาแล้วแปดเดือนเนี่ยมันมีปัจจัยต่างๆที่เข้ามาในในเศรษฐกิจบ้านเราแล้วเป็นปัจจัยที่ท้าทายเยอะมากๆคือเรียกเรียกได้ว่าถ้าเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มี อุบัติเหตุหรือมีข้อผิดพลาดใดๆเนี่ยก็เรียกเรียกว่าเป็นงานยากแล้วแต่วันนี้เราต้องมาฟอร์มใหม่นะครับงั้นก็ต้องเร่งฟอร์มแล้วฟอร์มรัฐบาลได้เนี่ยนะครับรัฐบาลใหม่ไม่ว่าจะใครมาเป็นก็ตามเนี่ยคือจะมารอมารอขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ได้คือวันคือวันนี้ต้องพร้อมเลยนะครับคนเป็นรัฐบาลต้องพร้อมเลยเข้ามาทำงานวันแรกต้องเอาโจทย์เศรษฐกิจมากาง เพราะจากนี้ไปเหลือกี่เดือนครับเหลือประมาณสี่เดือนเท่านั้นเองนะครับเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองต้องเอาโจทย์เศรษฐกิจปีนี้นะครับมากางดูแล้วว่าจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีได้อย่างไรจะเรียกความเชื่อมั่นจากภาคเอกชนได้อย่างไรจะผลักดันโครงการต่างๆได้อย่างไรจะแก้ปัญหาค่าครองชีพให้ประชาชนได้อย่างไรจะช่วยเหลือผู้ประกอบการไปดีลกับสถานการณ์การค้าระหว่างประเทศ ได้อย่างไรกับมาตรการการค้าโลกใหม่ๆจะเรียกความเชื่อมั่นนักลงทุนในตลาดทุนได้อย่างไรจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาได้อย่างไรโอ้โหเนี่ยครับคือต้องเตรียมตั้งแต่วันแรกเลยที่เข้ามาบริหารประเทศนะครับแล้วมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ที่ผ่านมาจะทำยังไงต่อถ้าเกิดมีการเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนฝั่งทางการเมืองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเงินไปแจกประชาชนที่เราที่เคยมีการเตรียมการกันไว้มาตรการลดค่าครองชีพต่างๆจะทำยังไงให้ผมว่าประชาชนก็ก็อยากรู้เพราะฉะนั้นโจทย์เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นเป็นเรื่องยากนะครับแล้วถ้าเวลากรอบเวลาไม่เยอะนะต้องยุบสภาด้วยคือ คือการยุบสภาเนี่ยเออก็ไม่ไม่ได้ผิดอะไรในทางการเมืองนะครับถ้ามันมีเหตุที่ที่เหมาะสมเนี่ยมันก็สามารถทำได้ที่ขอโยงมากับเศรษฐกิจนิดหนึ่งเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
วันนี้มันก็มีการโยนประเด็นเรื่องการเอ่อ dissolve เอ่อตัว parliament เนี่ยนะครับการยุบสภาขึ้นมาพอสมควรคือถ้าในสถานการณ์เศรษฐกิจขาขึ้นเศรษฐกิจฟื้นตัวอยู่นะครับการยุบสภาก็ก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นที่กระทบนักแต่วันนี้ถ้าเราไปดูนะครับตัวเลขเศรษฐกิจไปดูโมเมนตัมของเศรษฐกิจโลกไปดูนโยบายเศรษฐกิจโลกต่างๆเนี่ยโอ้ผมคิดว่าการยุบสภาเนี่ยก็
ค่ะ
อาจจะส่งผลนะกดเศรษฐกิจลงไปอีกเพราะฉะนั้น
อืม
ผู้ประกอบการวันนี้เนี่ยผมคิดว่าท่านคงต้องหาทางหนีที่ไล่นะพอสมควรเหมือนกันนะครับว่าถ้าโค้งสุดท้ายของปีเนี่ยนะครับการกระตุ้นมันทำได้ช้านะหรือว่ามันอาจจะทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพด้วยอย่างที่เราคุยกันว่าโอเคนะเข้ามาทำงานระยะสั้นเนี่ยบางทีคนทำงานภาครัฐเองก็เคยได้ยินนะครับต้องต้องมีบ้างแหละอาจจะเกียร์ว่างบ้างอะไรบ้างแล้วฝ่ายการเมืองฝ่ายนโยบายจะหามาตรการอย่างไรไม่ให้กลุ่มคนทำงานเนี่ยเขาเกียร์ว่างได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า
ค่ะ
ท้าทายนะครับท้าทายเป็นอย่างมากครับ
ค่ะน่าสนใจนะคะอาจารย์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามที่จะเข้ามา หน้าตาทีมเศรษฐกิจณวันนี้ยังมองไม่ค่อยออกเลยนะคะว่าเออฝั่งไหนจะหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับเออเรื่องของการฟอร์มรัฐบาลหรือฟอร์มครม.เนี่ยก็เป็นอีกโจทย์ใหญ่มากๆที่แน่นอนครับเรามีกระทรวงด้านเศรษฐกิจเอ่อมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับกระทรวงด้านเศรษฐกิจเราก็มีมากกระทรวงที่เกี่ยวข้องกระทรวงดิจิทัลนะครับเอ่อกระทรวงคมนาคมต่างๆมากมายเนี่ยถือว่าล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะก็จริงๆมันมันก็น่าสนใจนะครับว่าเอ๊ะถ้าเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับมีเงื่อนไขทางการเมืองเยอะขนาดนี้เนี่ยการกำหนดตัวรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นใครจะเป็นโควต้าทางฝั่งการเมืองกลุ่มการเมืองเหมือนเดิมหรือจะเป็นโควต้านะครับ
ค่ะ อืม อืม
ของคนนอกซึ่งคนนอกเนี่ยจะมารับสั้นๆเนี่ยโอ้โหผมว่าก็เสี่ยงเหมือนกันเขาก็คงไม่อยากนะครับที่จะมาเพราะเขาก็รู้ว่าการเข้ามานี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะมาสร้างผลงานนะครับคือการสร้างผลงาน ของทางฝั่งการเมืองฝั่งนโยบายหรือในระบบราชการเนี่ยมันต้องอาศัยเวลานะการการมีกรอบเวลาที่จำกัดมากๆเนี่ยการสร้างผลงานก็ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าเรายังใช้ลักษณะของการตั้งหรือฟอร์มคณะรัฐมนตรีผู้บริหารนโยบายตามกลุ่มการเมืองหรือฐานของสสหรือนอมินีก็สุดแล้วแต่ที่ที่จะ คิดกันได้นะครับหรือมันจะเป็นหรืออย่างนั้นหรือไม่อย่างไรเนี่ยคือก็ก็มีผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนและในหลายประเทศเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหเวลาเขาตั้งรัฐมนตรีแต่ละคนนะครับอย่างเกาหลีใต้เนี่ยล่าสุดตั้งรัฐมนตรีกระทรวงเทคโนโลยีเนี่ยก็เอาหัวหน้านะครับ เอ ไอ ของบริษัท แอล จี เนี่ยมาเป็นอ่ะก็เหมือนดูค่อนข้างถูกฝาถูกตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น มันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของตัวคณะรัฐมนตรีที่ฟอร์มขึ้นมามันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นนะของเอกชนของนักลงทุนหรือหรือของภาคประชาชนนะครับก็มีปัจจัยนอกเหนือจากความล่าช้าหรือความรวดเร็วนะคือเวลาในการฟอร์มรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งผมมองว่าจริงๆเนี่ยโอ้โหถ้าถ้าจะ delay จากนี้ไปเนี่ยนะครับถ้ามันเกินสักหนึ่งเดือนเนี่ยวันนี้หนึ่งกันยานะครับเราก็หวังว่า
ค่ะ
ตุลาเนี่ยมันควรจะเห็นนะครับความชัดเจนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจละเพราะมันก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วใช่ไหมครับนี้จากนี้ไปในฝุ่นมันจะตลบอีกนานแค่ไหนแต่ถ้ายิ่งตลบนานก็จะยิ่งส่งผลลบแต่เหมือนที่คุณกมลชนกบอกก็ไม่ใช่แค่ระยะเวลาคือพอฝุ่นหายตลบแล้วรูปร่างหน้าตาถ้ามันดีนะอันนี้ก็เรียกความเชื่อมั่นนักลงทุนเรียกความเชื่อมั่นภาคประชาชนนะผลงานถ้าทำได้ก็ยิ่งดีแต่ถ้าหลังฝุ่นตลบนะครับแล้วรูปร่างหน้าตาเอ่อดูแล้วแหมความเชื่อมั่นเรียกได้ยากนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถขับเคลื่อนดีโอ้โหอันนี้ผมก็ค่อนข้าง
ค่ะ
กังวลนะครับว่าในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยของของปีนี้นะครับภาพรวมเศรษฐกิจซึ่งก็ไม่ได้สดใสอยู่แล้วเนี่ยอาจจะยิ่งยิ่งหนักทีนี้ถ้าภาพรวม นะครับในในช่วงปลายปีเนี่ยมันมันมันแย่ลงเนี่ยนะครับสิ่งที่น่ากังวลต่อก็คือว่าโอเค
ค่ะ อืม
มันจะไปกระทบนะต่อคือเศรษฐกิจในกระทบแน่มันก็อาจจะกระทบกับฝั่งการเมืองอีกรอบนะครับและการยุบสภาเนี่ยมันก็อาจจะมันก็อาจจะทำให้ลมนะครับที่จะมาส่งเศรษฐกิจในช่วงต้นปีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สดใสมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหตอนนี้ดูไปนี่ก็ค่อนข้างต้องบอกเลยว่าใครจะมาบริหารเศรษฐกิจนะครับจากนี้ไปเนี่ยถือว่าเจอความท้าทาย
ค่ะ
สี่ห้า เรื่องเต็มๆเลยครับ
อืมโห มันทั้งเรื่องการลงทุนทั้งการบริโภคทั้งความเชื่อมั่นของนักลงทุนแล้วยังไม่นับเรื่องภายนอกอีกก็คือเรื่องภาษีสหรัฐ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ก็ ยังไม่ได้ ตกลงกันชัดเจนเลยนะคะว่าตัวสินค้าหมื่นกว่ารายการเนี่ยมันมันจะยังไงต่อ โจทย์นี้ก็น่าจะเป็นโจทย์ที่สำคัญไหมคะอาจารย์
ใช่เลยครับเออคือตอนนี้โจทย์เศรษฐกิจเนี่ยจริงๆในในมุมผมเองนะครับซึ่งก็ค่อนข้างเป็นเป็นกังวลเหมือนกันผมคิดว่าโจทย์เศรษฐกิจเนี่ยจริงๆยังยังถือเป็นโจทย์หลักนะครับเอ่อปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนนะครับปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ปัญหาเงินทองในกระเป๋าปัญหาค่าครองชีพเนี่ยผมยังยังมองว่ามันยังเป็นตามชื่อรายการเราใน Econ Biz เลยเนี่ยนะครับเรื่องปากท้องเนี่ยยังไงก็ยังเป็น
ค่ะ
ปัญหาความท้าทายและก็ยังควรเป็น priority อันดับต้นนะครับที่วันนี้เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันแก้แต่ด้วยสถานการณ์เนี่ยทางการเมืองของเราเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยทำให้ น้ำหนักเนี่ยดูแล้วเนี่ยบนวันนี้นะครับในหน้าหน้าสื่อหน้าข่าวเราจะเห็นว่าไม่มีการหยิบยกเรื่องเศรษฐกิจมามาพูดทั้งทั้งที่นักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการเข้าไปดูโอ้โหวันนี้ออกมาผมเชื่อว่าหลายท่านก็แสดงความเป็นห่วงนะครับแสดงความเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจแต่ว่าในมุมของฝั่งที่เป็นการเมืองยังไม่มีการหยิบยก
อืม
เรื่องนี้มามาคุยกันสักเท่าไหร่เพราะเงื่อนไขทางการเมืองมันมันเยอะเหลือเกินนะครับฟังมาแล้วก็โอ้โหแหมเมื่อไหร่จะถึงคิวเศรษฐกิจทั้งที่ปัญหาปากท้องรอไม่ได้นะครับปัญหาค่าครองชีพปัญหาเงินทองในกระเป๋าปัญหาหนี้สินต่างๆของประชาชนเนี่ยรอไม่ได้ปัญหาเรื่องเกษตรกรนะครับภาคการเกษตรก็ก็รอไม่ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมคิดว่า ในในช่วงนี้นะครับมันก็จะมีประเด็นต่างๆเข้ามาเรื่องมาตรการนะครับที่ ผู้ประกอบการจะต้องปรับตัวนะกับภาษีซึ่งต้องก็ต้องยอมรับว่านี่ก็เป็นอีกความท้าทายใหญ่เป็นอีกเรื่องเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ด้วยเพราะว่าก่อนหน้าทรัมป์เข้ามานโยบายการค้าอเมริกาทิศทางเศรษฐกิจการค้าโลกมันก็ไม่ใช่แบบนี้ พอ
ค่ะ
เราผ่านพ้นนะครับช่วงเดือนเมษาเข้ามาสู่ไตรมาสที่สองของปีทั่วโลกก็ช็อกไปด้วยมาตรการภาษีซึ่งตรงนี้ก็มีความไม่แน่นอนสูง คำถามก็คือว่า ผู้ประกอบการจะทำอย่างไร นโยบายของภาครัฐที่จะดีลกับเรื่องนี้หรือทิศทางในอนาคตของประเทศต่างๆที่จะ ที่จะเดินหน้านะครับ รับมือกับมาตรการภาษีที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรตรงนี้ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการเองก็ ก็อยากจะได้การ support สนับสนุนนะครับหรือนโยบายภาครัฐที่มีความชัดเจนมีทิศทางที่ทำให้ผู้ประกอบการเองก็สามารถปรับตัวได้จริงนะครับแล้วก็มีทางเลือกแล้วก็มีความเชื่อมั่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นโจทย์ใหญ่ซึ่งก็จะต้องมีทีมใช่ไหมครับทีมที่มาดูเรื่องเศรษฐกิจการค้าระหว่างประเทศโอ้อันนี้ก็ถือว่าใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกเลยว่าเวลาที่ยิ่งเหลือน้อยและยิ่งช้าเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสนะครับในขณะที่ต้องคิดแบบนี้ด้วยนะครับเราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกในขณะที่เรายังไม่ได้มีรัฐบาลอย่างขณะที่เรายังไม่รู้ว่าคณะรัฐมนตรีหน้าตาเป็นอย่างไรเนี่ยประเทศอื่นนะครับเขาก็ต้องเตรียมตัวใช่ไหมครับเขาก็ต้องเตรียมการเขาก็ต้องปรับตัวเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องคิดในเชิง
ค่ะ
relative ด้วยนะเชิงเปรียบเทียบด้วยว่าโอ้ประเทศอื่นเขาก็พยายาม ดำเนินการอยู่แล้วก็ เขาก็อาจจะไม่ได้เจอสถานการณ์แบบเกียร์ว่างเท่าเท่าบ้านเรานะครับ
อืมค่ะ ก็เป็นว่าผลกระทบจากภาษีมันก็มองได้มันก็ซับซ้อนในสองมิตินะคะอาจารย์ก็คือเรื่องของทั้งฝั่งขาไปก็คือส่งออกฝั่งขาเข้าฝั่ง กลับมาก็คือขาเข้าแล้วมันก็จะกลับไปสู่เรื่องของการตัดสินใจการลงทุนเป็นแบบ เอฟ ดี ไอ อยู่ดีแล้วก็อาจารย์ก็แตะเรื่องประเทศอื่นๆเขาณเวลานี้เขาก็กำลังดำเนินการมันก็น่าจะกลับมาสู่ที่เรื่องของความสามารถในการแข่งขันมันก็จะต้องกระทบด้วยเหมือนกันไหมคะอาจารย์
โอ้อันนี้ก็ น่าจะเป็นอะไรที่เลี่ยงเลี่ยงได้ยากนะครับเพราะว่า เมื่อทุกคนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ที่จะปรับตัวนะครับที่จะตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไหนวันนี้ช้าลงไปนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะตอบความเปลี่ยนแปลงของโลกได้ก็จะถือว่าเสียโอกาสนะครับจะมีต้นทุนค่าเสียโอกาสหรือ opportunity cost เนี่ยสูงเลยนะครับคือวันนี้ต้องมองด้วยว่าประเทศเนี่ยเสีย opportunity cost นะหรือค่าต้นทุนค่าเสียโอกาสตรงไหนมันมันเวลาทุกนาทีเนี่ยก็ถือว่า มีค่านะครับเป็นเงินเป็นทองแทบทั้งนั้นถ้าไม่สามารถที่จะ catch up กับความเปลี่ยนแปลงได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอาเอาไปใช้ในบริบทของตัวองค์กรหรือแม้แต่ตัวเรานะครับเราก็ใช้มุมมองหรือแนวคิด แนวคิดนี้ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องรอนะวันนี้เราก็คงรอความชัดเจนเนี่ยก็ได้แต่พยายามนะครับลุ้นนะว่าอยากจะให้การรอตรงนี้นะครับมันคงเป็นไปได้รวดเร็วอ่ะคือไม่ต้องรอนานนะครับแล้วก็มีความชัดเจนแล้วก็อยากเห็นภาพนะของ ผู้ที่จะเข้ามาฟอร์มทีมบริหารประเทศเนี่ยที่ทำให้มันเกิดความรู้สึกในเชิงบวกนะเพราะวันนี้ผมคิดว่าเราต้องการ positive factor อีกเยอะนะครับเราต้องการปัจจัยบวกเข้ามาช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกมากอย่างที่ผมบอกว่ามันพอมีบ้างไม่ใช่ไม่มีเช่นยกตัวอย่าง เรื่องของงบประมาณนะครับงบประมาณผ่านไปแล้วเงี้ยโอเคอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แต่เรายังต้องการปัจจัยบวกนะครับในทางเศรษฐกิจอีกค่อนข้างเยอะนะ นักลงทุนเองผมเชื่อว่าก็ก็ต้องการแล้วยังมีประเด็นนะครับในเรื่องของการที่จะทำพวก Digital Transformation ซึ่งตรงนี้ก็รอไม่ได้นะครับเราก็คุยกันมาตลอดในรายการของเราว่าเรื่องของการปรับตัวสู่โลกดิจิทัลสู่เศรษฐกิจดิจิทัลสู่ เอ ไอ Economy เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ที่เรารอไม่ได้เพราะว่าโลกเปลี่ยนเร็วมากนะครับทุกๆเดือนทุกๆวัน ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าคำว่า เอ ไอ เนี่ยมันพัฒนาตัวเองอยู่อยู่ตลอดเวลาดังนั้นมันก็ยังมีประเด็นเรื่องเรื่อง Digital Transformation เรื่อง Digital Divide นะครับ Digital Gap ต่างๆในประเทศเนี่ยโอ้โหความท้าทายเนี่ยผมว่ารออยู่อีกมหาศาลทีเดียวเลยครับ
ค่ะ น่าสนใจอาจารย์แตะถึงเรื่องนี้เพราะว่าเราก็เปิดรับการลงทุนจากต่างประเทศในเรื่องของ Data Center ก็ค่อนข้างที่จะเดินหน้าไปพอสมควรนะคะอาจารย์โหไม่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 แน่ใจเลยว่าถ้ารัฐบาลหรือว่าพรรคอื่นๆเข้ามาเขาจะสานต่อในประเด็นนี้ยังไงอีกต่ออืม
อ่าใช่ครับอันนี้ก็เราก็จะเห็นเอ่อคือมันมีประเด็นใหญ่นะครับคำว่า political continuity หรือว่าความต่อเนื่องทางการเมืองเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญ ท่านผู้ฟังลองลองดูนะครับบางกระทรวงเนี่ยเชื่อไหมครับในช่วง
ค่ะ
สองสาม ปีเนี่ย อาจจะเปลี่ยนรัฐมนตรีไปแล้วสามคนนะ ครับ
<laughs>
ในสำหรับประเทศไทยนะที่เขาเคยยกตัวอย่างใช่ไหมครับว่าโอ้โหอย่างกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยซึ่งเป็นกระทรวงที่สำคัญด้านการศึกษาของประเทศด้านการสร้างคนสร้างพลเมืองสร้างทรัพยากรมนุษย์ของประเทศเนี่ยปรากฏว่าเราเปลี่ยนเยอะมากนะครับเปลี่ยนบ่อยมากนะนี่เลยก็อาจจะไม่รู้ต้องเปลี่ยนอีกหรือไม่อย่างไรเนี่ยแต่พอมันไม่มีความต่อเนื่องทางการเมืองเนี่ยนะครับไอ้หลายๆนโยบายที่มันจะส่งผลเป็น
ค่ะ
long term เนี่ย มันก็คงจะไม่ค่อยได้เห็น คือการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ทำในเรื่องระยะสั้น แต่การพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของการวางฐานในระยะกลางระยะยาว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องเดินหน้า พร้อมกันไปทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาว แต่พอมันขาดความต่อเนื่องทางการเมืองนะมันไม่มีความต่อเนื่องทางการเมืองเนี่ย นโยบายที่มันเป็นระยะกลางหรือระยะยาวที่มันจะทำให้ประเทศเข้มแข็ง ทำให้ประเทศเนี่ยพัฒนาไปได้ให้เศรษฐกิจมันเดินหน้านะครับแบบยั่งยืนได้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเห็น เพราะว่ามันมาทีนึงก็ไม่ถึงปีไม่ถึงปีใช่ไหมครับมันสั้นมากเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเจอแต่ลักษณะของการได้นโยบายที่ที่สั้นมากๆแล้วยิ่งท่านรู้ด้วยว่าฉันมานั่ง อยู่แค่ไม่กี่เดือนเนี่ยช่วงนั้นมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ที่เป็นรูปธรรมในในลักษณะที่มีความยั่งยืนอ่ะแต่อาจจะได้ลักษณะของการเข้ามากระตุ้นเป็นโครงการนะครับโครงการเล็กๆโครงการน้อยๆจริงๆก็อยากแนะนำนะครับว่าถ้าวันนี้ประเทศไทยต้องต้องมาฟอร์มรัฐบาลบนเงื่อนไขที่มากเลยเนี่ยก็อาจจะต้องถามว่าแล้วในส่วนของภาคประชาชนนะครับภาคนะครับไม่ไม่ใช่พรรคนะครับภาคประชาชน
อืม ค่ะ
ประเทศโดยรวมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ธุรกิจต่างๆเนี่ย เขาต้องการอะไรและเขายังขาดอะไรอยู่นะครับโจทย์ทางเศรษฐกิจเนี่ยอยากจะต้อง อยากจะให้ลิสต์กันกันขึ้นมาเลยนะว่ามันมีอะไรที่ที่พอที่จะทำได้บ้างบนบนเงื่อนไขที่มันเยอะมากนะครับ ปัญหา เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันก็ดีนะครับ จะสามารถ จำกัดลดลดลงนะหรือจัดการ อย่างไรได้บ้างนะเรื่องการวัดจัดอันดับนะ rating ranking ต่างๆซึ่งเมื่อกี้คุณกมลชนกก็บอกว่าโอ้อย่างนี้ก็น่าเป็นห่วงนะเรื่องเรื่องการแข่งขันกับต่างประเทศเพราะทุกประเทศก็ไม่หยุดเลยใช่ไหมครับถ้ารัฐบาลใหม่เนี่ยเข้ามาในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ยจะทำอะไรบ้างโอ้ผมคิดว่าประเด็นเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ชาวบ้านนะครับชาวบ้านอย่างเราอยากรู้เราอาจจะไม่ได้ไปอยากรู้เงื่อนไขทางการเมืองเยอะแต่วันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟัง
ค่ะ
EconBiz ก็ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเราค่าครองชีพจะเป็นยังไงและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนักท่องเที่ยวจะไป จะมาจากประเทศไหนได้บ้างนะครับอุตสาหกรรม industry ต่างๆวันนี้จะปรับตัวอย่างไรนะคนจะออกมาจับจ่ายใช้สอยไหมนะธุรกิจที่ทำออนไลน์วันนี้จะเป็นอย่างไรโอ้ผมว่าคำถามเหล่านี้ครับ มันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยน่าจะอยากได้คำตอบซึ่งเราก็หวังว่าการฟอร์มรัฐบาลชุดใหม่คงทำได้ ในเวลาอันรวดเร็วแล้วก็คงจะมีคำตอบเหล่านี้ออกมาบ้างนะครับเพื่อให้มันเกิดความเชื่อมั่นนะกับกลุ่มภาคเอกชนกลุ่มนักลงทุนหรือว่า ชาวบ้านทั่วไปครับ
ค่ะ ทีนี้อาจารย์คะสำหรับผู้ประกอบการล่ะถ้าตอนนี้ก็ก็เรียกว่าเจอทั้งบีบทั้งทั้งเศรษฐกิจที่ชะลอตัวด้วยทั้งเรื่องของการแข่งขันเรื่องของสินค้านำเข้าราคาถูกต่างๆแล้วก็มาเจอแบบนี้อาจารย์มีคำแนะนำยังไงให้กับ
อืมอืม ครับ
เอส เอ็ม อี แล้วก็ผู้ประกอบการในการที่จะ
ครับ
เตรียมตัวเพราะเราไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อนานอีกแค่ไหนคะอาจารย์
ครับ ครับก็อาจจะต้องลองดูเป็นสมมติฐานเหมือนกันนะครับว่าโอเคถ้ามันมีการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลสมมุตินะครับถ้าเป็นไปทางนั้นเนี่ยเอ่อไอ้นโยบายกระตุ้นอันเดิมๆนี่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้กลับมาหรือเปล่านะครับก็อยากจะให้ดูเป็นเอ่อเป็นราย
ค่ะ อืม
industry ไปนะครับเป็นรายอุตสาหกรรมไปว่าอุตสาหกรรมที่เราอยู่เนี่ยนะครับหรือที่เราประกอบกิจการอยู่เนี่ยมันมีบริบทอะไรเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะแต่ถ้ารัฐบาลยังเป็นขั้วเดิมอยู่สมมตินะครับแกนนำยังเป็นขั้วเดิมอันนี้มันก็มีโอกาสที่ไอ้นโยบายกระตุ้นเดิมๆจะกลับมาแต่นะครับถ้าเงื่อนไขเวลามันสั้นมากก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้มาตรการอะไรที่มันเป็นระยะยาวนะครับอีกอันนึงก็คือว่า อยากจะให้จับเทรนด์โลกซึ่งก็ติดตามได้ในรายการ EconBiz นะครับวัน ที่ผมมาเป็นวิทยากรจริงก็จะพยายามอัปเดตเทรนด์โลกอยู่เรื่อยๆนะครับอันจริงๆอันนี้ก็ช่วยได้เพราะว่าคือสุดท้ายถ้าเราบอกว่าเราหวังหวังรัฐบาลในระยะสั้นมันก็จะยากแล้วระยะกลางก็ยากเนี่ยนะครับเราอาจต้องมาปรับตัวเรานะครับดูว่าเทรนด์โลกในอุตสาหกรรมที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีอะไรเป็น major trend หลักๆเทรนด์ใหญ่ๆบ้างแล้วเราเนี่ยนะครับพร้อมไหมเรามีความพร้อมที่จะไปสู่จุดนั้นไหมนะครับบุคลากรในองค์กรเราพร้อมหรือยังหรือเราจำเป็นต้องมีการ up skill re skill ซึ่งผมเน้นมาตลอดเลยนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆที่มันเข้ามาวันนี้บางคนเล่นก็สนุกสนานแต่ดูซิว่ามันช่วยทำให้เรามี performance นะครับในในทางธุรกิจในการประกอบกิจการของเรา ได้อย่างไรอันนี้ก็อาจจะต้องจับตาปัจจัยทั้งในประเทศแล้วก็ปัจจัยภายนอกประเทศด้วยครับ
ค่ะทีนี้ขยับมาประชาชนผู้บริโภคค่ะอาจารย์อืมจะต้องยังไงดีเรา ถ้าณเวลานี้เรายังคาดหวังกับรัฐบาลใหม่ยังไม่ได้เราจะต้องมาจัดการบริหารตัวเองยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ ครับตอนนี้ก็อาจจะต้องแนะนำนะครับก็คงต้องบริหารเงินในกระเป๋าดีๆนิดนึงนะครับในเมื่อความชัดเจนเนี่ยณวันนี้เราก็ยังไม่เห็นนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับอย่าใช้เกินตัวเพราะเราเห็นทิศทางตอนนี้มันก็ยังไม่ได้แบบว่าโอ้มีปัจจัยบวกเข้ามาเยอะนะครับหลังจากเราเห็นรูปร่างหน้าตาของผู้บริหารชุดใหม่นะครับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่อันนี้ก็อาจจะต้องประเมินอีกทีนะครับแล้วก็ดูซิว่ามีนโยบายอะไรบ้างแต่ว่าในช่วงนี้เราอาจจะต้องระมัดระวังนะครับเรื่องการใช้เงินอยู่พอสมควรครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะสำหรับการวิเคราะห์เราก็หวังว่า เราจะได้เห็นนะคะหน้าตาของรัฐบาลที่จะออกมา ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้สักทีนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ ครับได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ